ไอ้สัส ออกมาตรงนั้นก่อน ออกมาก่อน แม่งไอ้พวกเฮียเอ้ย ไอ้เฮียแม่ง โอ้โหแม่งเล่นดีเผลอไอ้เฮียมาจากไหนวะ
ชาลี
ไอ้สัตว์แม่งจังไรพวกเฮีย
เดี๋ยวจะบอกว่ามันมาโจมตีอ่ะ
คน แม่งมาถึงฆ่ากูโอ้โห
มันฆ่าตอนไหนอ่ะ
แม่งมาได้ไงวะ
มันมาตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่ากำลังเดินไปอยู่ดีได้ยินเสียงอะไรหันไปปุ๊บไอ้เหี้ยนี่มันเอาขวานมาฟันกูกูตาย กูยิ่งแหลกกูก็แหลกอยู่ แม่งก็มาฆ่ากูอะ แล้วมันกำลังกูเห็นมันยิงมึงด้วยอกมันยิงปืนใส่มึงอะ
อ๋อ
แม่ โอ้โหอุตส่าห์เก็บปืนดีๆ ดูมัน แม่งมาจากไหนกันวะ ไอ้พวกเฮียโอ้ยเฮีย
เอ้ยเราก็อุตส่าห์นี่ไง
อุตส่าห์มาได้ถึงขนาดเนี้ยเจอไอ้พวกเฮียเนี่ยแม่งกล้าเอา โอ้ไอ้เฮีย ไม่มีอะไรร้ายเท่ากับคนอีกแล้วคนแม่งอันตรายเฮีย แม่งเลวชิบหายเลย
ทำไม แย่จังวะ
โอ้โหแม่ต้องเข้าใจโอ้กูตายเพราะคนนี่มาหลายรอบแล้วเล่นเกมนี้เนี่ย
เออ มึงก็อย่าคิดแล้วว่ามึงตายเพราะคนหรือเพราะซอมบี้มาเยอะกูก็เป็นนะเขาบอก
โอ้ก็น่าจะรู้เล่นเกมนี้ กูว่ามันจะไม่มีปัญหาเลยเสือกมาตายเพราะคนโอ้อุตส่าห์รอดจากซอมบี้แล้วจะขนาดนี้อุตส่าห์รอดมาได้เจอคนนี่เจอคนแม่งฆ่าโอ้ยโอ้เอ้ยเจอพวกเฮียนี่แม่งฆ่าเอาไอ้เฮียเอ้ยไอ้เฮีย โธ่ถ้ามึงถามกูตั้งหน่อยมึงมาจากไหนเนี่ยมึงก็ ส่งวิ่งมาปุ๊บฆ่ากูเลยฮะ มันหมายความว่าไงมาปุ๊บฆ่ากูเลยไม่ต้องไปถามกูสักคำ โอ้มาเงียบๆมาไม่ต้องไปเสียงมาปุ๊บฟันกูโอ้ อะไรอะอะไรอะคนในเกมนี่มันเป็นอะไรอะ โอ้มึงมาดีๆกูไม่เคยฆ่าเลยนะมึงมาฆ่ากูก่อนนะอะไรวะไอ้พวกเฮีย
แต่ว่า เพื่อเอาชีวิตรอดไงก็ต้องทำเงี้ย
ไม่จะสมจริงเลยไหมล่ะ โอ้ อะไรวะไม่อยากเชื่อนะว่ามันจะเลวร้ายสักขนาดนี้โอ้ไม่
มันก็แล้วแต่วิธีการเล่นนะ
แต่ เอางี้ดีกว่า เราเปลี่ยนไป กูว่าสร้างเซิร์ฟเล่นเองมันจะไม่ดีกว่าโอ้ไม่ต้องมีใครเข้ามา สร้างเซิร์ฟปิดละใส่รหัสแม่งเลยไม่ออก
เอออย่างนั้นมันก็ไปสนุกสิ
ว้าวไม่สนุกแต่มันปลอดภัยตลอดชีวิตนะครับผม
โอเคเข้าเซิร์ฟไปเซิร์ฟใหม่เอาเซิร์ฟไหนอะ
เอาเซิร์ฟคนที่น้อยที่สุดอ๊อกลองหาดูเลยเซิร์ฟไหนคนน้อยที่สุดเอาเซิร์ฟนั้นเลย ว้าว